สวัสดีครับ แล้วก็ทักอัปเดต สองชุดนะครับ กำลังประกอบพันใหม่นะครับ มีหลายตัวทีเดียว ตอนนี้ลูกค้าเอาไปใช้เกี่ยวกับฟาร์มหมูนะครับ ฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะครับ ก็ใช้ได้หลายอย่างนะครับ เอาไปขับพัดลมอะไรก็ได้ ปั๊มน้ำก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ คือตัวนี้ขนาดมอเตอร์ 5 แรงดัดแปลงนะครับ ใช้เป็น brushless นะครับ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์และไฟหลวงนะครับ ก็ชุดนี้เป็นปั๊ม 7 นะครับ ดูดน้ำลึก ก็ดัดแปลงใช้กับโซลาร์เซลล์เหมือนกันครับ ก็เสร็จแล้วเหลือแต่ประกอบ control นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้ดูนะครับ อันนี้ปลั๊กไฟที่พ่วงมานะครับ 1.5 นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไฟ DC อยู่ที่ 80 โวลต์นะครับ 87 89 นะครับ 87 ประมาณนี้นะครับ ตัวตั้ง standby เนี่ยไม่เกินแอมป์ 1 นะครับ ตัวนี้รอบ 1,800 รอบนะครับ ถึง 2,000 รอบ ก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องวัดรอบให้ดูนะครับ ดูว่าได้ยินเสียงก็รู้แล้วนะครับ ใช้กับบ่อกุ้ง ฟาร์มไก่ ฟาร์มหมูได้หมดนะครับ คู่กับโซลาร์เซลล์ก็ได้ ไม่ต้องใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้ครับ คือระบบจากมอเตอร์ 380 นะครับ เอามาให้กินไฟฟ้าอยู่ที่ 85 โวลต์ 80 โวลต์ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ